ครับบันทึกเช้าวันที่ 27 นะฮะ ตรงหน้า เมืองเก่าเวสาลีนะครับตอนที่เคยทำกิจกรรมนะครับเคย ได้ นำพาท่านพลเอกชนาธิป ปุณนาคนะฮะ ได้มา ท่องเที่ยวไว้นะครับตอนนี้ สภาพการตอนนี้ครับตอนนี้น้ำลดฮะเมื่อคืน ตรงนี้บนถนนนี่นะครับ รถไม่สามารถวิ่งได้เลยนะฮะ จากเมื่อวานช่วง ผมมาถึง 4-5 โมงเย็นนะครับอันนี้โบสถ์เก่านะตอนนี้ อายุ หลายร้อยปีเนี่ยนะครับตอนนี้ท่วมหมดนะฮะเมื่อคืนน้ำเต็มมากนะตรงนี้ เข้าไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า น้ำที่มา จากอ่างเก็บน้ำตะเคอนะครับ ตอนนี้นะครับ ปกติจะลงอีกเส้นหนึ่งนะตอนนี้น้ำดันขึ้นมานี่ด้วยนะครับ นี่เป็นคลองนะครับ คลองแล้วก็ จริงๆมันเป็นสะพานนะครับตรงนี้สะพานนี้มี ความลึก ความกว้างของสะพานนะครับ 4 คูณ น่าจะ4 คูณ 6 เมตรนะครับ ดูครับ เมื่อวานตรงนี้ไม่กล้าให้รถผ่านนะครับ น้ำแรงมากฮะ น้ำนี้จะไหลไปที่ท่าตะโกนะครับ ท่าตะโก ทำนบนะฮะบ้านทำนบ วัดหลวงพ่อครับโอ้โหน้ำน่ากลัวมากครับแรงมาก สุดๆครับ ยังท่วมถนนนะเข้าสู่บ้านใหม่นะครับ ตรงนี้ทุ่งนาครับไม่มีนะฮะเป็นทะเลไปแล้วครับ นี่ฮะ พื้นที่ 40 ปีครับ ตั้งแต่ผมเกิดมา บ้านผมไม่เคยเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อวานเส้นทางนี้จะผ่านนะครับผ่านไม่ได้นะครับผมผ่านไม่ได้เลย คือเขาไม่ให้เข้าเลยนะครับแต่ถ้าเข้ามาก็เรียบร้อยครับผมว่า ผมไม่เหลือแน่ๆนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ ข่าวมาแจ้งยังไม่เจนตรงนู้นนะครับ คอกงัวอยู่นะฮะ คอกงัวอยู่ที่บ้านคนนะครับไม่สามารถเข้าไปได้เลยนะฮะ มีคอกงัวอยู่นะครับแล้วก็มีตากับยายแกนอน อยู่กับงัวครับเป็ดไก่ ไก่ตายหมดเลยครับ ไม่เหลือเลยฮะ โอ้โหช่องนี้ครับ สุดๆ โอ้น้ำข้ามยังข้ามหมู่บ้านอยู่นะครับโอ้ยังแรงอยู่ครับ นู่นมีงัวติดอยู่นู่นด้วยนะฮะ เจ้าของละเหล็กนะครับเดินดูอยู่ ไม่รู้ว่ายังอยู่ในคอกหรือเปล่า น่าเป็นห่วงครับน้ำยังไม่ลดครับ พี่น้องที่อยู่ ปทุมธานีนะฮะ นนทบุรีกรุงเทพ ผมคาดว่าปี54ไม่แตกต่างนะครับเพราะว่า น้ำที่บ้านผมมันแรงกว่าปี54นะฮะ ครับเตรียมรับน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะกลับปทุมแล้วก็ ไปย้ายของที่ปทุมขึ้นที่สูงก่อนนะครับ ไม่น่าจะเกิน 7-8 วันนะครับน่าจะถึง เขื่อนเจ้าพระยาไม่แน่จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับน้ำนี้จะไหลเข้าลพบุรีนะฮะ เข้าลพบุรีผ่านคลองพีพัฒน์นะฮะเข้าลพบุรีไป บ้านหมี่นะฮะบ้านหมี่สิงห์บุรีนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะไหลไป เข้าไปที่ บึงบรเพชร นะครับ ลองดูครับพี่น้องครับทะเลทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้ประมาณสัก 20,000 ไร่ครับ ไม่เหลือเลยครับ